สวัสดีค่ะเราไม่ได้พบกัน 4-5 วันนะคะ เป็นเพราะว่าพี่ก้อยงานยุ่งมากๆจริงๆต้องขออภัยค่ะ แต่ก็ยังคิดถึงแฟนๆทุกคนที่ยังติดตามกันนะคะ วันนี้พอถึงบ้านก็รีบจัดคลิปเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายบริหารท้องง่าย ๆนะคะ โดยอุปกรณ์ก็จะมีเก้าอี้ดัมเบลแล้วก็บาร์เบล ถ้าใครไม่มีบาร์เบลนะคะ ก็ใช้ท่อน้ำสีฟ้าหรืออะไรลักษณะเป็นยาวๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครคิดว่าเราจะออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยตลอดไปอยู่แล้ว พี่คิดว่าการซื้ออุปกรณ์ไว้ที่บ้านเนี่ยมันก็ ให้ผลคุ้มค่าแล้วก็ดีประหยัดแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราออกกำลังกายที่บ้านด้วยนะคะ ไปหาซื้อกันได้ตามเว็บไซต์ หรือที่ห้างดิแคทลอนนะคะ เป็นห้างที่ขายอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ราคาถูกค่ะ โอเคเราไปดูกันเลยค่ะอ้อแล้วก็จะบอกว่าการบริหารท้องนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะบริหารท้องแต่ละท่าเนี่ย100 ครั้งแล้วก็จะทำให้เรามีซิกแพคหรือมีท้องที่แบนราบไม่ใช่นะคะสำคัญคืออยู่ที่อาหารอันดับ 1 70% ถึง 60% คืออาหารค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นการออกกำลังกาย weight training หรือจะเป็น bodyweight หรือแล้วก็ cardio นะคะ ก็คือ2ปัจทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น 3 ปัจจัยสิ ก็จะเป็นอาหารอันดับ 1 weight training หรือ bodyweight นะคะ แล้วก็ cardio ค่ะ 3 ปัจจัยนี้นะคะ ถึงจะมีซิกแพคได้แล้วก็ลดไขมันได้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณจะบริหารท้อง100 ครั้งแล้วก็จะมีหน้าท้องที่สวยแบนราบไม่ใช่นะคะ พี่ก้อยเนี่ยก็ให้ดูรูปนี้คือพี่ก้อยเนี่ยซิกแพคเริ่มมาแล้วเริ่มเห็นแล้วเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานี้เองค่ะ เพราะว่าพี่ก้อยเนี่ยไม่ได้ทำแทบจะไม่ได้บริหารท้องเลยนะคะ แต่ปัจจัยที่พี่ก้อยเอาหน้าท้องกลับมาได้เนี่ยก็อยู่ที่อาหารค่ะ weight training แล้วก็ cardio นะคะ พี่ก้อยแทบจะไม่ได้เล่นท้องเลยค่ะ พี่ก้อยเล่นท้องแค่อาทิตย์ละ1 ครั้งเองค่ะ แต่ว่าพี่ก้อยเนี่ย burn โดยการ cardio แล้วก็ weight training ก้อยเล่นขาอาทิตย์ละ2 วันก็จะ burn ได้เยอะมากเลยค่ะ โอเค แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะดูบวมๆหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่ก้อยมีรอบเดือนค่ะ ก็เลยผู้หญิงมีรอบเดือนเนี่ยก็จะบวมมากกว่าปกตินะคะ บวมน้ำขึ้นมาประมาณน้ำหนักจะขึ้นมาประมาณ 1-2 กิโลค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เคยมีคนถามพี่พี่ก็เลยบอกในคลิปนี้เลยค่ะ โอเค เราไปเริ่มออกกำลังกายได้เลยค่ะ พูดยาวและ ท่าแรกนะคะ side bend นะคะ เราจะใช้แค่ดัมเบลนะคะ ถือข้างเดียวนะคะ บางคนเนี่ยถือดัมเบลทั้งสองข้างแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่จะให้ดู ถือดัมเบลทั้งสองข้างทำแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้เนี่ยผิดนะคะมันจะไม่ได้โฟกัสกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งก็คือให้เราทำด้านหนึ่งนะคะแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะให้เอี้ยวแบบนี้นะคะ ลงไป3ลงไปแขนตึง4 5 6 7 8 9แบบนี้นะคะลงไปแขนตึงสุดตัวเลยนะคะปล่อยสุด10 11 12 13 14 15อย่างนี้นะคะแล้วก็สลับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะ ช่วงที่จังหวะนะคะเราจะดึงน้ำหนักมาทางนี้นะคะดูนะคะเริ่มนะคะ1เห็นไหมคะแล้วก็ลงไปอย่างนี้นะคะ2ปล่อยสุดแขน3 4 5 6 7 8 9 10 11เห็นไหมคะ12 13 14 15แค่นี้เองค่ะถ้าใครทำแบบนี้ อย่างเงี้ยไม่ถูกนะคะทำช้าๆเริ่มจากเราเอาดัมเบลนะคะข้างที่เราถือดัมเบลเริ่มอย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา แบบนี้เห็นไหมคะ แล้วค่อยๆลงไปแล้วก็ดึงกลับมาแบบนี้นะคะโอเคนะคะต่อไปท่าที่2ค่ะท่าที่2นะคะก็ให้เราวางขาบนนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้ตัวเรานิ่งนะคะ วางขา90องศาแบบนี้นะคะ เราก็ขึ้นมา 1 2 3จะรู้สึกตรงนี้ค่ะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ20ก็คือนี้ค่ะเราจะได้ ท้อง ช่วง บนกับช่วงกลางนะคะ ท่าต่อไปนะคะนอนราบกับพื้นแบบนี้นะคะแล้วก็เรายกก้นขึ้นมาแค่นี้ค่ะ อันนี้พี่ก้อยเคยสอนแล้วจะโดนหน้าท้อง กลางนะคะ3 4เอาขาขึ้นไปแบบนี้นะคะ6 7 8ช่วงขาลงเนี่ย ไม่ต้องขาติดพื้นนะคะให้อยู่ระดับนี้นะคะ45องศาแล้วขึ้นไป7 8 9โอ้โหเมื่อยเลยนะ10 11 12โอ้ย13 14 15นี่ขนาดพี่ก้อยทำบอกว่า น้อยนะยังเมื่อยเลย ท่าต่อไปเลยท่าต่อไปนะคะก็คือเป็นท่านอนเหมือนเดิมเมื่อสักครู่นี้เรายกสะโพกขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วใช้ขา ถีบขึ้นไปในช่วงจังหวะที่ เราเด้งสะโพกขึ้นนะคะแต่ท่านี้นะคะไม่ต้องถีบขาขึ้นค่ะแค่อย่างนี้เห็นไหมคะ1ยกขาขาไม่ต้องติดพื้น เห็นไหมคะสะโพกลอย2 3ท้องเราจะพับจะได้ท้องล่างค่ะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 โอ้ เหนื่อย ท่าต่อไปเลยค่ะนะคะเราจะใช้อุปกรณ์เป็นบาร์เบลนะคะหรือถ้าใครไม่มีก็ใช้ท่อ PVC สีฟ้าๆแบบนั้นที่บ้านก็ได้ค่ะหรือจะเป็นอุปกรณ์อะไรที่เป็นลักษณะยาวๆแบบนี้นะคะหรือถ้าใครคิดว่าเราจะออกกำลังกายที่บ้านตลอดพี่ก็แนะนำว่าให้ไปหาซื้อนะคะเพราะว่าเราก็ใช้ได้ตลอดไปหาซื้อได้ที่ดิแคทลอนนะคะเป็นห้างที่ขายอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ราคาไม่แพงค่ะหรือว่าจะไปซูเปอร์สปอร์ตหรือว่าจะซื้อตามเว็บไซต์ก็ได้นะคะท่านี้นะคะก็คือให้เราเอาดัมเบลวางไว้บนบ่าแบบนี้นะคะบาร์เบลวางไว้บนบ่าจับแบบนี้นะคะ แล้วก็เอี้ยวตัว จะได้แกนลำตัวแล้วก็ท้องด้านข้างนะคะกลับมาที่ตรงกลาง กลับมาที่ตรงกลาง แล้วก็หันซ้าย ขวาช่วงจังหวะที่ เราหันแบบนี้นะคะ เราจะเคลื่อนตัวแค่ช่วงบนนะคะ ช้าๆเกร็งหน้าท้องไม่ใช่ทำแบบนี้นะคะ แบบนี้ พี่เห็นคนที่ทำแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้คือการลักษณะเหวี่ยงลำตัวอันนี้ผิดนะคะเราต้องยืนนะคะยืนให้มั่นอ้าขาในลักษณะนะคะความกว้างระดับหัวไหล่เห็นไหมคะขาพี่อยู่แนวเดียวกันกับหัวไหล่ หันซ้ายขาตึงนะคะเห็นไหมคะกลับมาที่ตรงกลาง หันขวา กลับมาที่ตรงกลาง ซ้าย แบบนี้นะคะ จะรู้สึกว่า แกนลำตัวนะคะ ตัวแกนจะลด เขาเรียกว่าอะไรลดตรงช่วงเนี้ยค่ะให้บางลง ไม่ให้ลำตัวหนา หรือถ้าใครมีลักษณะเป็นม้านั่งนะคะม้านั่งซึ่งไม่ใช่มีพนักพิงแบบเก้าอี้แบบนี้นะคะก็นั่งที่เก้าอี้ก็จะตัวก็จะนิ่งมากขึ้นค่ะแบบนี้นะคะ หรือลักษณะแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ ก็คือถ้าเรานั่งที่เก้าอี้ใช่ไหมคะ อันนี้มันมีพนักเพราะฉะนั้นเราต้องหาเก้าอี้หรือมานั่งที่ไม่มีด้านหลังแบบนี้ค่ะแล้วก็ เอาไว้ข้างหลังแบบนี้ แล้วก็ตัวมันจะนิ่งเห็นไหมคะมันจะบังคับตัวเนี่ย จะบังคับว่าให้เราเคลื่อนไหวแต่ช่วงบน ช่วงล่างจะไม่เคลื่อนไหว นี่จะรู้สึกถึงว่าลำตัวทำงานมากเลยแบบนี้นะคะ โอเค แถมให้อีกท่านึงค่ะจะใช้ลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะคะ เอาวางไว้บนบ่าเหมือนกันค่ะแต่ลักษณะเราใช้แขนยืดออกไปแบบนี้นะคะแขนเราจะยืดเมื่อสักครู่แขนเราจะจับแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้เราจะยืดไป แบบนี้นะคะ วางไว้บน บาร์เบลแบบนี้หรือแป๊บน้ำของเรา ก้มลำตัวเล็กน้อยค่ะ1กลับมาที่ตรงกลาง2กลับมาที่ตรงกลาง3 4 5โน้มตัวไปข้างหน้านะคะเห็นไหมเอาบาร์เบลทิ่มลง6เอาปลายด้านใดด้านหนึ่งทิ่มลงนะคะ7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค ทุกท่านะคะลองทำดูวันนี้เป็นท่าง่ายๆนะคะก็ทำท่าละ20 ครั้งนะคะ20 หรือ 30 ก็ได้ต่อ1เซต1เซตขอโทษค่ะทั้งหมด4เซตนะคะโอเคไว้มาพบกันใหม่นะคะและเดี๋ยวคอยติดตามคลิปที่พี่ก้อยออกไปถ่ายงานพรุ่งนี้นะคะโอเคไว้มาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ